นี่ค่ะ บ่อนเนี่ยมันสิกรึบๆนะคะ บ่อนกลางๆมัน โอ้ ดอกบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องครัวบ้านๆของนางYENกันอีกแล้วนะคะ วันนี้YENจะพาทุกคนมาดูวิธีลาบเห็ดจมูกหมูที่YENเก็บมานะคะ หรือว่าเห็ดนมหมูที่YENเรียกนะคะ บางพื้นที่อาจเรียกเห็ดจมูกม้า บางคนก็เรียกเห็ดตับควายค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องล้างทำความสะอาดเห็ดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเห็ดมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เห็ดชนิดนี้สามารถทำกินได้หลายแบบนะคะ บางคนก็เอาไปแกงใส่น้ำใบย่านางก็ได้ค่ะ หรือว่าจะนำไปลวกจิ้มกับแจ่วก็ได้นะคะ อร่อย รสชาติคล้ายๆเห็ดตาโล่ค่ะ หรือว่าคล้ายๆแมงกะพรุนนะคะ เขาจะกรอบๆกรึบๆแบบนั้นเลยค่ะ สามารถกินสดได้นะคะ ไม่เมาไม่เบื่อค่ะ ถ้าเป็นเห็ดหน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปลวกหนึ่งน้ำค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ พอน้ำเดือดเราก็นำเห็ดลงไปได้เลยค่ะ เราจะลวกประมาณ สิบ นาทีนะคะ หลังจากผ่านไป สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็ตักเห็ดขึ้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเห็ดไปลาบกันเลยนะคะ ใส่พริกป่นลงไปตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยมะนาว รสชาติจะออกเปรี้ยวเค็มนะคะ น้ำปลาค่ะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ นิดหน่อย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคนเครื่องปรุงเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอมผักชี คนอีกครั้งค่ะ เพื่อให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีลาบเห็ดจมูกหมูของเรา ก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้YENด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ